อสังหาริมทรัพย์ไทยเตรียมเสนอครับคุมเข้มต่างชาติเข้ามาซื้ออสังหาโดยเฉพาะจีน
ร่วมคุยกับบัญชาโดย ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขาลพบุรี
อสังหาริมทรัพย์ไทยเตรียมเสนอครับคุมเข้มต่างชาติเข้ามาซื้ออสังหาโดยเฉพาะจีน คือกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันเยอะนะครับในช่วงตั้งแต่อาจจะบอกว่าต้นปีที่ผ่านมาเอาพูดกันตรงๆเลยนะฮะตั้งแต่กรณีจีนสีเทาของตู้ห่าวมาเนี่ยนะครับและมีการเปิดเผยเปิดโปงนะครับมีความคืบหน้าในการสั่งฟ้องคดีแล้วก็มาเจอสารพัดประเด็นของจีนอะไรก็แล้วแต่ในเมืองไทย ทีนี้ก็ปรากฏว่าประจวบเหมาะกับเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ก็เป็นวันที่รัฐบาลประเทศจีนเปิดประเทศให้ทัวร์จีนเนี่ยออกนอกประเทศได้แต่ไปได้แค่ 20 ประเทศมีผลตั้งแต่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้ และในที่สุดเนี่ย1ใน 20 ประเทศก็คือประเทศไทยอันนี้หนีไม่พ้นแน่และเมื่อวานนี้นะครับก็ยกขบวนกันนะครับไปตีฆ้องร้องป่าวแจกเสื้อแจกอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อรับนักท่องเที่ยวชาวจีนมาทั้งดอนเมืองแล้วก็สุวรรณภูมิเที่ยวบินตรงก็มาด้วยนะครับก็เป็นว่าจากนี้ไปทัวร์จีนก็ละลาในประเทศไทยเรียบร้อยนะฮะแต่ทีนี้พออย่างที่ผมบอกไงครับว่าตั้งแต่กระแสทุนจีนเทานะครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็เลยทำให้ต่อไปนี้จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาในไทยมากขึ้นละ ซึ่งก็มีทั้งนักท่องเที่ยวทั่วไป นักท่องเที่ยวที่มาเป็นกลุ่มทัวร์นักท่องเที่ยวที่เดินทางด้วยตัวเองนักลงทุนนักธุรกิจและก็อาจจะเป็นคนที่บอกว่าอยากจะมาตั้งรกรากในประเทศไทยนะครับปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการพูดถึงในวงการอสังหาริมทรัพย์เพราะก่อนโควิด -19 ต้องยอมรับครับว่านักท่องเที่ยวชาวจีนหรือผู้เดินทางจากจีนเข้าสู่แผ่นดินไทยเนี่ยประมาณ 11 ล้านคนในจำนวนนั้นมีนักธุรกิจชาวจีนที่สนใจนะฮะมาซื้ออสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครแล้วก็รอบปริมณฑลแต่ส่วนใหญ่ซื้อใจกลางกรุงเทพเนี่ยโดยเฉพาะพวกโครงการชุดหรือคอนโดนี่นะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เขาจีนทั้งนั้นเลยนะครับและหลังจากนั้นพอเกิดโควิดนั้นก็หายไปหมดเลยครับหายไปทั้งไม่กลับมาเลยหรือกลับมาเองก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะขายทิ้งหรือว่าจะเช่าต่อหรือว่าจะซื้อต่ออะไรก็แล้วแต่นะฮะพอประจวบเหมาะกับเรื่องทั้งหมดตรงนี้เองนะครับก็เลยทำให้คนที่อยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์เริ่มยกเรื่องนี้มาคุยกันนะครับโดยเฉพาะท่านแรกนี่นะครับก็คือคุณมีศักดิ์ชุนหรักโชตินายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย เขาก็พูดตรงๆนะครับนี่ขนาดนายกสมาคมอสังหาเลยนะฮะนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยออกมาพูดอย่างนี้เลยครับว่ายอมรับครับว่าคือไอ้การเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ว่าจะชาติไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นโอกาสได้2เด้งคือ1ฟื้นภาคการท่องเที่ยว2มันจะเป็นการฟื้นภาคอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะผู้ซื้อที่เป็นชาวต่างประเทศไม่ว่าเขาจะซื้อ เพื่ออยู่จริงๆซื้อเพื่อลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ที่นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ก็ยอมรับนะครับว่าคือ ถ้าต่างประเทศนะถ้าต่างชาตินะอันนี้ไม่ได้บอกระบุเชื้อชาติสัญชาติไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าต่างชาติต้องการซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัยอย่างเดียว ไม่ได้มาซื้อบ้านซื้อห้องชุดเนี่ยนะครับเพื่อลงทุนหรือทำธุรกิจเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นภายในประเทศนี่ก็เป็นมุมมองที่แกมองเนี้ยคือถ้าซื้อเพื่ออยู่จริงมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศนะครับแต่จริงหลายคนก็บอกว่าถ้าซื้อเพื่อลงทุนมันก็กระตุ้นได้นะหรือถ้าซื้อเพื่อทำธุรกิจเปิดร้านรวงแข่งขันกันมันก็ทำได้นะครับแต่เงินมันสะพัดแค่ไหน และเงินมันตกลงไปกระจายทุกหย่อมหญ้าสำหรับคนที่เป็นเจ้าของแผ่นดินก็คือคนไทยหรือไม่อย่างไร อันนี้เป็นปมที่เขามองกันนะครับทีนี้ก็เลยบอกอย่างนี้ครับว่าคือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผลดีต่ออสังหาริมทรัพย์ผลดีต่อธุรกิจเกี่ยวเนื่องเนี่ยมันได้ แต่สิ่งหนึ่งที่นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์บอกว่าและต้องป้องกันต่างชาติหรือชาวจีนอันนี้พูดเลยนะครับหรือชาวจีนไม่ให้ทำธุรกิจรองรับการท่องเที่ยวแข่งกับคนไทย นะฮะอันนี้เป็นมุมมองของทางด้านนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์แกก็เลยอย่างนี้ไหนๆก็เลยจีนจะเข้ามาแล้วใช่ไหมแล้วมันก็มีบทเรียนอะไรต่างๆทั้งเกี่ยวกับเรื่องของ ชัดหรือไม่ชัดเจนนะครับทุนสีเทาทุนจีนเทาจีนแดงจีนขาวอะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะเสนอ2แนวทางแล้วกันนะครับว่า 1ให้ซื้อบ้านเพื่อการอยู่อาศัยเท่านั้นสำหรับชาวต่างชาติโดยเฉพาะคนจีนนะครับซื้อเพื่ออยู่อาศัยเท่านั้นครับ และมีการจำกัดการซื้อและซื้อได้เฉพาะโครงการจัดสรรที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงมหาดไทย นะ3อย่างนะคือ1ซื้อเพื่ออยู่อาศัยเท่านั้น 2. จำกัดการซื้อและซื้อได้เฉพาะโครงการที่กระทรวงมหาดไทยอนุมัติเท่านั้น ส่วนข้อที่2ที่เขาเสนอนี่นะครับก็คือต้องป้องกันไม่ให้มีการซื้ออย่างเช่นซื้อบ้านเดี่ยวซื้อตึกแถวซื้อห้องชุด แล้วปรากฏว่าเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปใช้ทำมาหากินทำธุรกิจเปิดแข่งในแต่ละพื้นที่หรือในประเทศไทยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่แม้แต่นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ยังพูดถึงเรื่องนี้เลยนะฮะและบอกว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับควรมีการนิรโทษกรรมสำหรับคนที่ซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัยให้มาเสียภาษีและขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องจะได้มีฐานข้อมูลว่าตกลงแล้วเนี่ย คนซื้อเป็นใครคนซื้ออยู่ที่ไหนซื้อเพื่อวัตถุประสงค์หลักคือซื้อเพื่ออยู่อาศัยอย่างเดียวใช่หรือไม่ ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะครับและรัฐบาลต้องมีการแก้กฎหมายหรือออกประกาศกฎกระทรวงออกมารับด้วยนะฮะโดยเฉพาะการให้ต่างชาติเข้ามาซื้อบ้านในโครงการบ้านจัดสรรเพื่อเป็นการกระตุ้นกำลังซื้อในอนาคต ถ้าฟังแนวคิดของนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ก็ชัดต้องการจะเป็นปิดเลยฮะวัวหายล้อมคอกซะทีเดียวเลยคือต่อไปนี้ได้คนต่างประเทศจะซื้อก็ซื้อได้นะครับแต่ซื้อแล้วเพื่อที่อยู่อาศัยจริงๆไม่ใช่ซื้อเพื่อเก็งกำไรไม่ใช่ซื้อเพื่อทำธุรกิจต่อเนื่อง2ซื้อต้องซื้อในโครงการที่รับอนุมัติและตรวจสอบโดยกระทรวงมหาดไทยชัดเจนนะครับและ3ก็คือ คนที่เคยทำไปแล้วอันนี้อาจจะออกเป็นกฎหมายนิรโทษหมดเลยนะครับแล้วให้มาลงทะเบียนให้ถูกต้อง นะมีชื่อมีตัวตนและซื้อเพื่อการอยู่อาศัยเท่านั้นนะครับผมเชื่อว่าประเด็นที่ทุกคนตอนนี้เขามองกันก็คือว่าซื้อแล้วไปทำธุรกิจเปิดแข่งกับคนไทย เหมือนอย่างไชน่าทาวน์เฟส2นะครับถนนห้วยขวางเห็นไหมฮะเขาบอกว่าเป็นไชน่าทาวน์2 in Bangkok Thailand คือเต็มไปด้วยตึกรางบ้านช่องตึกแถวแต่ประทานโทษครับหน้าร้านเนี่ยป้ายอักษรจีนกลางพรึบพรับเลยนะฮะเข้าไปเนี่ยพูดไทยก็ไม่ชัดกันเท่าไหร่นะฮะไม่ใช่แบบเขาเรียกไทยใหญ่นะซะด้วยซ้ำเป็นคนจีนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยทำให้เอาเป็นประเด็นเรื่องนี้ที่วันนี้พูดคุยกันก็ไม่แน่ใจครับว่ารัฐจะตอบเรื่องนี้กันมากน้อยแค่ไหนนี่นะครับอาจจะผมถามท่านผู้ชมก็ได้ครับว่าเนี่ย ตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของต่างชาติซื้ออสังหาริมทรัพย์ในไทยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยส่งครับ ตรวจสอบเส้นทางทุกการเงินละเอียดยิบของคนต่างชาติไม่ว่าจะชาติไหนก็แล้วแต่ที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ไทยก่อนจะซื้อนะฮะก่อนจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ในไทยสำหรับคนต่างชาติต้องตรวจสอบทางการเงินให้ละเอียดยิบเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยส่งครับเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็พิมพ์ไม่เห็นด้วยส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับว่าท่านผู้ชมนั้นคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้างนะครับคำถามที่2ของเรานะครับเป็นคำถามในประเด็นตรงนี้เองที่ก็คือว่า ต่างชาติไม่ว่าชาติไหนก็แล้วแต่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ต้องตรวจสอบเส้นทางทางการเงินอย่างละเอียดของคนที่จะซื้อเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าเห็นด้วยก็พิมพ์เห็นด้วยนะฮะถ้าไม่เห็นด้วยก็พิมพ์ไม่เห็นด้วยแล้วส่งกันเข้ามานะครับเราจะได้รู้ครับว่าท่านผู้ชมนั้นคิดอ่านคิดเห็นกันอย่างไรนะฮะ นอกจากมุมคิดของนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยแล้วอีกท่านหนึ่งก็น่าสนใจในประเด็นเดียวกันเรื่องของการสกัดคนต่างชาติจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ในไทยนะครับผู้ก็พูดเลยบางท่านก็บอกว่าโดยเฉพาะคนจีนเนี่ยคุณอาทิตย์พีชานนท์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรนะครับแกบอกงี้คือทุกวันนี้เนี่ยนะฮะมันก็มีต่างชาติที่ไม่ใช่เฉพาะคนจีนนะอาจจะเป็นฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษอเมริกาหรือแม้แต่เพื่อนบ้านใกล้ประเทศไทยเช่นกัมพูชาเมียนมาสปป.ลาวมาเลเซียคนสิงคโปร์ซึ่งเราเคยทำสถิติและเปิดเผยในคลิปคุยกับบัญชามาหลายคลิปแล้วว่าเขาจะมีสถิติเก็บทุกเดือนใช่ไหมฮะแล้วก็เก็บปีที่แล้วด้วยครับว่าใครซื้อเยอะที่สุดปรากฏว่าจีนซื้อเยอะที่สุดในแง่ปริมาณใครซื้อแพงที่สุดปรากฏว่าเป็นเพื่อนบ้าน ของเรานี่แหละนะครับเช่นเมียนมาก็ซื้ออันดับ2รองจากกัมพูชากัมพูชานี่ซื้อแพงสุดเลยนะครับคุณอาทิตย์นายกสมาคมกิตติมศักดิ์สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรบอกว่าก็นั่นแหละครับในเมื่อต่างชาติมีเยอะแยะไม่ใช่แค่เฉพาะจีนที่มาซื้อนะครับโรงแรมหรือธุรกิจพูลวิลล่าของไทยซึ่งคนจีนเนี่ยเขาชอบจะทำธุรกิจถูกกฎหมายมันก็มีนะไม่ใช่แค่พวกไม่ถูกกฎหมายเช่นพวกทุนจีนสีเทาทีนี้พอไปเหมารวมกันหมดก็กลายเป็นว่าภาพลักษณ์ของคนจีนที่จะมาซื้ออสังหาในเมืองไทยเนี่ยก็พลอยเรียบร้อยไปด้วยฮะ ก็คือเข้าแหไปด้วยนี่นะครับทีนี้อย่างนี้เนี่ยนะครับก็ต้องดูกันต่อครับว่าการที่ต่างชาติเนี่ยจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าบ้านก็ดีคอนโดก็ดีตึกแถวก็ดีพูลวิลล่าก็ดีอะไรนะครับหรือว่าจะเหมาทั้งโครงการไปเลยเนี่ยนะครับต้องมีการตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน และถ้าแหล่งที่มาถูกต้องหมายถึงแหล่งทางการเงินเส้นทางทางการเงินถูกต้องและมีรายได้จากการธุรกิจในประเทศไทย แถมเสียภาษีถูกต้องก็แสดงว่าเป็นธุรกิจสีขาวนะครับแต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ว่าเงินมาจากไหนไม่เสียภาษีด้วยเลี่ยงภาษีต่างหากก็ถือว่าเข้าข่ายธุรกิจสีเทานะฮะเพราะฉะนั้นก็แสดงว่ามีแนวคิด ก็คืออยากจะคุม นะไม่อยากปิดกั้นซะทีเดียวแต่คุมและทุกอย่างต้องถูกต้องถึงได้ถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับว่า คนต่างชาติที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าประเภทไหนในไทยก็แล้วแต่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนเชื้อชาติไหนก็แล้วแต่ต้องผ่านการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินอย่างละเอียดยิบเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยส่งครับท่านผู้ชมครับใครคิดว่าเห็นด้วยก็พิมพ์เห็นด้วยใครคิดว่าไม่เห็นด้วยก็พิมพ์ไม่เห็นด้วยนะฮะ